บรมไตรโลกนาถ
อ๋อ
เพิ่มชื่อเขาก็จะกว้างขึ้นเป็น32
ใช่
นิ้วแล้วนะครับใหญ่ขึ้น
อันนี้เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
แต่จริงถ้านับฐานก็เกินแล้วตอนนี้
นะครับน่าเกินแล้วครับ
เกินแล้วครับ
ก็ประมาณ2 สัปดาห์น่าจะได้แล้วที่เป็นองค์ใหม่
วันนี้วันที่
วันนี้ที่10ครับ 10 ตุลาคม
10วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2563 วันนี้องค์ที่เท่าไหร่นะครับพี่มณฑล
พระด้วย วันนี้วันที่องค์ที่78 79ครับ
78 79วันนี้ฝนตก
ครับแล้ววันพระด้วย
พรมน้ำมนต์วันพระด้วย
ครับผมก็เป็นมงคล
นะครับ เราเลื่อนมาในร่ม
ครับผม
ไม่มีอุปสรรคเลยใช้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเรากำลังทำแบบ
องค์ใหม่
องค์ใหม่นะครับคาดว่าเสร็จเมื่อไหร่นะ
ที่มีชื่อ ก็ประมาณ2 สัปดาห์ครับ
2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ครับแต่รูปแบบเหมือนเดิมก็จะมีพระนามท่านพระพุทธบุญยฤทธิ์บรมไตรโลกนาถ
คือขยายใหญ่ขึ้นไป
ใหญ่ขึ้นใหญ่ฐานใหญ่ขึ้นครับเพื่อ
นะครับ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็จะดำเนินการต่อไปพี่มณฑล
ครับ
คิดถึงใครที่จะต้อง เพราะว่ารายการเราก็จะกล่าวถึงคนบุคคลที่เราระลึกถึงว่าใครนะที่เริ่มต้นที่เราอะไรเงี้ยเป็นประวัติศาสตร์ไปได้
หมายถึงการในการทำพระใช่ไหมครับ
ทำพระหรืออื่นๆก็ได้ฮะพวกที่
จริงๆก็คือครูบาอาจารย์หลวงพ่อสมบัตินะครับก็เป็นครูบาอาจารย์ที่แนะนำในเรื่องทางธรรมให้ผมนะครับท่านก็แนะนำเรื่องทั้งชีวิตครอบครัวชีวิตการงานแล้วชีวิตก็ดีขึ้นโดยลำดับซึ่งในเมื่อก่อนเราตอนที่เราอายุยังไม่เยอะเป็นวัยรุ่นเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองชีวิตก็ล้มลุกคลุกคลานแต่พอท่านได้ค่อยแนะนำมาตลอดเพราะท่านจะพูดเสมอคำเดียวคืออย่าโลภท่านบอกถ้าโลภเมื่อไหร่ก็จะล้มแต่ถ้าไม่โลภก็จะค่อยๆขึ้นไปก็จะฟังคำครูบาอาจารย์ตลอดเกิดเมื่อวันไหนที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดเนี่ยจะได้ระวังขึ้นเพราะท่านจะพูดเสมอว่าอย่าโลภอย่าประมาท
ครับ ครับ
คือมันก็เตือนสติตลอดเวลาครับเพราะบางคนพอเจริญก็คิดว่าต้องก้าวต่อไปให้เร็วขึ้นสูงขึ้นแต่ผมกลับว่าเมื่อเจริญเร็วขึ้นเนี่ยต้องพึงระวังแล้วนะครับเพราะเราจะหลงไปกับความโลภนะครับตัวนี้ก็ถึงถามว่าเราก็อยู่บนความพอเพียงของเราค่อยๆโตค่อยๆไปนะครับจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้คิดอะไรละทำให้ดีที่สุดนะครับทุกวันนี้นะครับ
ก็ องค์ต่อไป ที่เราพิมพ์ใหม่เนี่ยก็จะใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมครับใหญ่กว่าเดิม
แล้วก็น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น
ประมาณสัก
มันไม่เกิน10 โล
10 โลฮะผมคิดหนึ่ง
ครับประมาณ10โล
<laughs> แค่โลเดียว
น่าจะไม่เกิน10แต่เกินโลเกิน1 กิโลแน่นอน
เกิน1 กิโลนะอ๋อ
ครับเกิน1 กิโลแน่นอนนะครับ
แบบนี้จะทนทานกว่ารุ่นเดิมไหมฮะ
ก็จะเหมือนกันหมดเพียงแต่ฐานเนี่ยแต่ก็จะมีความแข็งแรงมีความมั่นคงขึ้นนะครับบางคนที่
อ๋อ ครับ แต่พิมพ์เก่าเราไม่ได้ทิ้งใช่ไหม
กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะไปมอบให้วัดนะครับไปให้วัดที่เขานั่นอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะเราทำองค์ใหม่2แบบเท่าเดิมแล้วก็องค์เดิมก็ไปถวายวัดให้ใช้ชั้นใช้งานต่อ
ครับ เรียกว่าสุดยอดเลยนะต่อไปอีก
ครับยังอยู่ไม่ได้ ครับใช่ครับเราจะไม่ทอดทิ้งแบบเงินทุกอย่างมีค่ามีมูลค่าทั้งหมด
ครับผม องค์หนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับแบบพิมพ์ครับ
ประมาณ 35,000 ครับ
35,000
35,000 ครับ
เท่ากับ2องค์นี้ก็มา
70,000
70,000 บาทอย่างน้อยเลยนะอย่างน้อยต้องมี70,000
70,000 ใช่ครับ
บาท
ครับ
แล้วเราหล่อที่นี่ทุกวันเสาร์
ประมาณทุกวันเสาร์ครับทุกวันเสาร์นะครับ
อ๋อ
นอกจากจะมีวาระพิเศษหรืออะไรเงี้ยหรือมีคนมาขอเยอะพระมามีความประสงค์เยอะเราก็จะเร่งนิดนึงแต่ผมว่าอาทิตย์ละ2
ครับ อ๋อ
องค์นี่ก็โอเคทันครับ
ตอนนี้สต็อกเราที่มีมาขอประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็มีประมาณ18 องค์
18 องค์
18 องค์ครับ
สร้างมาถวาย
ใช่ครับ ครับ
ไปทั่ว
ไปทั่วครับทั่วประเทศครับทั่วประเทศนะครับแต่จะมีล็อตใหญ่ที่สำนักสงฆ์13
ทุกทั่วประเทศ
องค์
13 องค์
ครับเพราะสำนักสงฆ์เมื่อ ต้นปีที่แล้วเขารับแล้ว13 10 กว่าองค์นะครับแล้วท่านืก็
อ ม
ชอบเพราะว่าสำนักสงฆ์จะเป็นทางเหนือ
ครับ
ซึ่งเขาขาดแคลนพระ พอดีติดช่วงโควิดท่านก็เลยเว้นไปช่วงหนึ่งนะครับ
เขา สมเด็จองค์ปฐมนี่เหนือก็ชอบนะ
นะครับ
พูดถึงพระสมเด็จองค์ปฐมนี่ทางเหนือจะชอบมากใช่ใช่
ชอบครับชอบเพราะเป็นพระที่มีความงดงามมาก
ครับครับวิจิตรมากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมไปดูแล้วต้นแบบตะกี้เนี้ยที่แบบที่เราเทคราวที่แล้วนะกว่าจะเสร็จไม่ง่ายนะ
ครับครับ ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
ต้องมาทาทำสิว
จะต้องมาโป๊แต่ง
ทำผิวให้เรียบต้องมาโป๊
ครับใช่ครับ
เพราะไม่งั้นมันการที่เราไม่ทำให้มันสวยงามก็ใครเห็นก็ไม่ชื่นชม
ครับ อืม
ถ้าเราว่าทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใสเนี่ย
อืม
เรียบเนี่ยดุจไอ้การไร้การติดของมันอะไรเงี้ยถ้าเราเกิดมาผิวพรรณวรรณะของเราก็จะขาวดูดังทองคำเงี้ย
ใช่ อ๋อ
ดุจ
ครับพี่มณฑล
เหมือนว่า พระจันทร์วันเพ็ญงั้น
พี่ พี่มณฑลครับ
ครับ
ผมคุยกับเด็กๆคุยกับน้องๆลูกน้อง
คนยินดีแล้วคือว่างก็มาทำกันนะครับ
ครับ ครับ แล้วเขามีความรู้สึกว่าพี่มณฑลคือผู้นำบุญของเขา
ครับผมครับ
วันนี้วันพระด้วยพี่มณฑลคิดว่า
ครับ
พวกเขายังไงครับพวกเขามีความรู้สึกหรือว่า
คือ
แนวทางอะไรยังไงครับ
จริงๆเมื่อเขาทำแล้วผมว่าเขาเห็นอย่างน้อยเขาสบายใจมีความสุขใจได้ทำนะครับแล้วพอหลังๆทำเนี่ยก็เลยพอเมื่อก่อนอาจจะใช้ชีวิตปกติแต่พอทำมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขใจขึ้นแล้วบางคนก็เริ่มที่จะนำไปถวายทางบ้านตัวเองก็คือมีการบอกต่อบุญ
อ๋อ อ่า
ซึ่งพอไปปุ๊บคนนั้นก็เกิดความปิติก็เคยเห็นดีด้วยกับเราเขาก็เลยยิ่งทำแล้วมีความภูมิใจในสิ่งที่ทำนะครับพอไปถวายพระก็ชอบ
อ่า อ่า ครับ
โยมก็ชอบ
ครับ
ก็เลยกลับกลายเป็นทุกวันนี้ก็คือทุกคนทำแล้วมีความสุขในการทำนะครับ
โอ้ครับ
จริงๆก็มีคนที่มาร่วมเยอะนะครับนะเขาก็ทยอยมาร่วมบางคนก็มาช่วยแต่งสีแต่งอะไรกันเมื่อว่างครับคน
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับคนจากตลาดบางสะพานสองก็จะมาช่วยถ้าเขาว่างนะครับ
ครับ ครับอ๋อคือผมฟังที่เขาพูดถึงพิธีการเททองพิธีการเทปูนหล่อพระ
ครับ
ของบริษัทเรานะครับแล้วก็การนำของพี่มณฑลแล้วเขาปลื้มใจอ่ะ
ครับ ครับผมครับ
นะครับก็ปลื้มใจแล้วเขาก็ คือเขาคงหาโอกาสที่จะไปทำที่ส่วนตัวของเขาเนี่ยคงยาก
โอ้ยากยาก
นะครับเขาจะไปหล่อเองเนี่ย
คงลำบาก
หรือว่าพระไปดูดวงมาแล้วพระบอกต้องไปทำบุญนะทำบุญใหญ่เช่นหล่อพระนะเขาคิดในใจว่าจะไปหล่อที่ไหนจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
คือ
แล้วอันนี้ของบางอย่างก็ไม่ใช่ถูกๆแพงไปตามกาลเวลา
อ่าใช่ นี่ผมอยู่ในวงการนี้ผมรู้เลยไม่ถูกนะไม่ง่ายนะ
แล้วอีกอย่างทำบุญผมไม่อยากให้มองว่าเมื่อมีปัญหาไปทำหรือเมื่อมีทุกข์หรือตกทุกข์หรือดวงตกไปทำคือบุญผมมองทุกคนว่าถ้าเรามีบุญเยอะเราใส่กระเป๋าไว้
อ่า
หยิบมาใช้ได้เลยแต่ไม่ใช่พอรู้จะมีปัญหาค่อยไปกู้ธนาคารมากู้ธนาคารบุญมันไม่ใช่แต่ในบุญเรามีในกระเป๋าเต็มแล้วมีปัญหาก็หยิบมาใช้
อ๋อ อ่า ทำก่อน
ทำก่อนยังเหลือใช้ชาติหน้าได้ต่ออีกใช่ไหมครับซึ่งเรามองไม่สามารถมองปริมาณเป็นบุญได้แต่ได้คือปริมาณความสุขที่ได้มาเรื่อยๆและสม่ำเสมอ
อ่า อ๋อครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่มณฑลครับขอบคุณครับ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 
ครับผมครับขอบคุณครับผมครับ